สวัสดีครับผมบังดุลคนขายรถไถแล้วก็ทีมงานแท็กเตอร์ดำครับก็พบเจอกันครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับเช้าวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ครับก็ EP นี้นะครับผมก็จะมา เตรียมรถนะครับ เพื่อไปส่งรถกันก็ วันนี้ก็จะไปแบบแพ็คคู่นะครับก็เริ่มจากคันแรกก่อนเลยนะครับก็เป็น54แรงมือ2นะครับพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ พร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับไปส่งนะครับคุณป้า อนมัยนะครับ บุตรดาวเวียงแล้วก็คุณลุงสว่านนะครับบุตรดาวเวียงที่ตำบลภูกระดึงนะครับอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยครับ คราวนี้ ได้ไปจังหวัดเลยสมใจของผมแล้วนะครับนี่ก็ คุณป้าคุณลุงนะครับสั่งซื้อนะครับ อิเซกิ NT 54 แรงมือ2นะครับตัวรถใบดันโรตารี่แล้วก็ผานนะครับผาน6ใบ24นะครับแบรนด์แท็กเตอร์ดำนะครับ แล้วก็อีกคันนึงที่จะไปแบบแพ็คคู่ด้วยกันนะครับก็เป็น42 แรงมือ2นะครับสำหรับ42 แรงมือ2คันนี้นะครับก็จะไปส่ง ให้กับลูกค้านะครับที่อุดรนะครับให้กับพี่สาครนะครับ ชัยยานะครับที่ตำบลปะโคนะครับ อำเภอกุดจับนะครับจังหวัดอุดรนะครับพี่สาครเนี่ยสั่งซื้อออนไลน์นะครับกับ42 แรงมือ2ของผมคันนี้นะครับกับตัวรถนะครับ42 แรงมือ2ใบดันนะครับแล้วก็ผ่าน5ใบ22นะครับแล้วก็โรตารี่ใหม่นะครับ สองคันไปแบบแพ็คคู่กันก็นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นอิเซกิ54 แรงหรือ40 แรง42 แรงก็ลองติดต่อสอบถามผมบังดุลคนขายรถไถแล้วก็ทีมงานแท็กเตอร์ดำกันเข้ามาครับก็สำหรับเช้านี้เดี๋ยวผมเตรียมรถ ขึ้นรถกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเลยแล้วก็ไปอุดรกันครับผม
ว่าผมอยู่
ได้ไหม ครับตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงที่ ตำบลภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับเพื่อที่จะเอารถมาส่งลุงสว่านกับคุณป้าอนมัยนะครับนะที่ได้สั่งซื้อนะครับอิเซกิ54แรงมือ2คันนี้ของผมนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับ ส่งรถให้กับคุณป้าคุณลุงกันครับผม
เดี๋ยวจอดข้างหน้านี้นะครับไม่ต้องเอาเข้าร่มไม่ต้องเอาเข้าร่มเดี๋ยวจะทำพิธี
54แรง
ได้เลยครับทำพิธีได้เลยครับ
ก็เดี๋ยวเรานะครับรอ คุณแม่ทำพิธีนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วก็เดี๋ยวเราอธิบายการใช้รถแล้วก็เดี๋ยวเรามาเซ็นเอกสารกันนะครับเนาะ
ลงได้ ลงได้
คำมาปูนมาครับมา คำมาปูนนะครับขอให้ยายเอา
อยู่ไกลมาไกลก็ฮอตกันคือเก้ามันนะครับคู่ไผ่คู่วัน
ฮอตคือเรา
แม่นเนาะ
แม่นกำแพงเพชรก็ฮอต
อยู่กำแพงแต่ก็ฮอตแล้วสิ
ใช่ครับสวยไหม
สวย
เล็กคุณแล้ว
โอ้ยมักอยู่มักคักมักแน่
งามถ้าสนใจก็แนะนำกันได้ครับ นี่มือสองนะข้างบนก็มือสองไปดูนี่ยิ่งงงใหญ่เลย มือสองทั้งนั้นครับ
กลับแล้วรอมันนี้ช่วงกว่าเก่าครับเพราะว่าเวลาส่งโตส่งยังมันนี้ดีกว่า ครับผมเลยกลับมาให้แล้วเวลา พวก
ลุงก็อธิบายการส่งมอบ
จุกลมก็อยู่ข้างในนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกเดี๋ยว ไปดันไปอย่างปุ๊บเดี๋ยวมันไปทึก
เพื่อปีนดอย
เพื่อไปปีนเข้าปีนดอยครับ
ตอนนี้กำลังเขียนในฟิล์มกันอยู่อธิบายการส่งมอบให้กับลูกค้าก่อนได้เลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวขึ้นรถครับเดี๋ยวผมอธิบาย
น้อง เชื่อน้ำมนต์
นะสว่างทางนี้ฝั่งนี้นะเขาให้ขึ้นฝั่งเดียว
เชื่อน้ำมนต์แม่เฮ็ดไว้อันพันสี่เดียวมาติดให้แม่เลย
บ่มักเลยล่างเขาจะโอ้
นะครับเดี๋ยวบางทีก็จะอธิบายการส่งมอบให้กับลูกค้าด้วย
บอกปรับได้นะครับ นะครับ หน้าใหม่เป็นหน้าใหม่ดิจิตอลนะครับอันนี้เกจวัดน้ำมันนะครับอันนี้เกจแบตอันนี้ชั่วโมงนะครับ
นี่ก็ขั้นตอนนะครับหลังจาก เอารถลงเรียบร้อยแล้วมาดูที่ การส่งมอบการใช้งาน
574 ชั่วโมง นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเวลาการเปลี่ยนถ่ายเวลานั้นปุ๊บเอาไว้จดเลขใหม่ไว้นะครับวันนี้มีการเปลี่ยนถ่ายทุก200 400นะครับ อันนี้เป็นคันเร่งมือเวลาเขาไถเขาต้องใส่ครับ
เอาเฮงเอาคอยไปตามแรง
ครับ ครับแล้วให้ดีเขาก็เหยียบคันเร่งของเขาปกตินะครับ นี่แต่ครับ ไฟหน้าไฟยกเลี้ยวนะครับ safety จะอยู่ที่2จุดนี้นะครับ safety จะอยู่ที่2จุดนี้ถ้า ไม่อยู่ใน
ตัวนี้ปิดแล้วบอกนะครับ
ปิดแล้วครับ
ปิดนี้
ถ้าอยู่ในตำแหน่ง ที่ไม่ว่างมันรถมันจะสตาร์ทไม่ติด ตอนนี้นะครับสตาร์ทติดนะครับ
บอตัวนี้ว่าง
ถ้าไม่ว่างไม่ต้องกลัวครับเพราะตัวนี้มันคือตัวตั้ง PTO ตั้งแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ล็อกเสร็จแล้วครับ
มือสองรู้จักกันครับ
โกดังรถ
ขายถูก
2ไร่ 3ไร่
ขายถูกก็จริงของขายถูกแต่ไม่ใช่ถูกนะครับ
ไม่
รถแกไม่ได้ทำนะ
แขนยกหักใช่ไหมก็ไม่เปลี่ยน
ไม่หักไม่เปลี่ยน
แล้วใครจะไปเอาเลยที่ถ้าซื้อจะเปลี่ยนให้มันก็เปลี่ยนฐาน ฐานรถ70เท่านี้มันเปลี่ยนฐานใหม่มันจะไปเข้าได้ไง มันก็ไปค้ำแขนกลาง เข้ากลาง
เลย
เอา ไทยอยู่คนเดียวก็เหรอเอาไปแล้ว
กับลูกค้าเลยจับลูกค้าก่อน
กำลังใจกันที่ยังดีนะ
แต่คนจับมันไม่เคยนับหรอก นับ
นำมาธนาคารแล้ว
537,000
ไม่ใช่เครื่องนับ
เที่ยวหา
เดี๋ยวโทรไปหาเอง
ครับพ่อมครับ
มาหาด้วยนะ มาหาด้วยนะ อยากจะมาเป็นอยากจะเอาลูกเขยมาฝากอีกหลายๆคน
เอาลูกไผ่มาได้เป็นยัง
นะครับ
<laughs> ลูกไผ่
ใครโสดบ้างยกมือขึ้นโอ้ยโสดทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากมาก วลีเด็ด
ไผ่มาจากคน
วลีเด็ดสิ